การผสมพันธุ์แมวข้อควรรู้ก่อนเริ่มต้น ห้า สิ่งที่ต้องพิจารณาให้ดี
หนึ่ง
ทำไมคุณถึงอยากผสมพันธุ์แมว
เพื่อความสนุก
เพื่อธุรกิจหรือเพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ความรับผิดชอบมหาศาลต้องดูแลแม่แมวตั้งท้องถึง
สอง เรา
หกสิบห้า วันคลอดและเลี้ยงดูลูกแมว
ช่วย
แปดถึงสิบสอง สัปดาห์
หาบ้าน
ดีๆให้ลูกแมวได้ทุกตัว รับผิดชอบปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายที่สูงลิบทั้งค่าตรวจสุขภาพพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อาหารคุณภาพสูงค่ารักษาฉุกเฉินหากมีปัญหาวัคซีนและดูแลลูกแมว
สาม มี กา สูง หา สี่
ต้องมีความรู้เฉพาะทางที่จำเป็นพันธุกรรมและโรคประจำสายพันธุ์ดูแลแม่แมวตั้งท้องคลอดและช่วยชีวิตฉุกเฉินเลี้ยงดูลูกแมวตั้งแต่แรกเกิดตอนสำคัญหากตัดสินใจผสมพันธุ์เตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แมวอายุ
พันธุ พัน ทำ ขั้น หนึ่ง เล่น
หนึ่งถึงห้า ปีที่สุขภาพดีตรวจโรคพันธุกรรมทั้งพ่อและแม่หาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์วัคซีนให้ครบก่อนผสม
ดี ตรวจ ฉีดวัค สอง
จังหวะเวลาที่เหมาะสม รอให้แม่แมวเป็นสัดทุก สองถึงสาม สัปดาห์สังเกตพฤติกรรมกลิ้งไปมาร้องเสียงดังเวลาที่เหมาะสมคือวันที่
ดา ช่วง
สามถึงสี่ ของการเป็นสัดผสมพันธุ์
สัตว์
สองถึงสาม ครั้งห่างกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสาม
สาม
การดูแลระหว่างตั้งท้องอาหารคุณภาพดีสำหรับน้องแมวตั้งท้องสุขภาพทุก
ให้ ตรวจ
สอง สัปดาห์เตรียมก่อนคลอดในที่เงียบสงบเรียนรู้สัญญาณเตือนภาวะฉุกเฉิน
ดา สงบ สี่
การทำคลอดและดูแลลูกแมวเรียนรู้วิธีทำคลอดหากจำเป็นเตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉินและเบอร์สัตวแพทย์ช่วยแม่แมวดูแลลูกในช่วงแรกถ่ายพยาธิและฉีดวัคซีนตามกำหนดการผสมพันธุ์แมวไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ควรทำด้วยความคิดชั่ววูบไม่พร้อม
เร็ว เป็น แพทย์ เกิด หากคุณยัง
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดีคือช่วยเหลือแมวที่มีอยู่แล้วให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแทนนะคะ
ทางที่